เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็น ปลาทอดครับ ลาบปลาตองกรายครับเนี่ย นี่ อันนี้เป็นผักแกมครับเนี่ย สวัสดีครับ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ วันนี้ก็ ตอนแลงๆครับ ประมาณจัก 4 โมงแลงครับ ก็ได้ เมนูเด็ดอีก คือเก่านะครับ ได้เมนู เอามาจาก บ้านอ้ายครับ อ้ายเพิ่นให้มาครับ ไปเฮ็ดธุระครับ จั่งใดก็ ถ้าเข้ามารับชมแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำนะครับเด้อฝาก เป็นกำลังใจนำนะครับ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งวัตถุดิบมื้อนี้ครับ ปลาครับ เนื้อปลาครับ มันเป็นปลาตองกรายครับ อ้าย ไปหว่านแหครับ ตึกได้ อันนี้พี่สะใภ้ พี่นางนะครับ เพิ่นก็เลย แล่เนื้อออกไว้ให้ครับเนี่ย ก็เลยได้เอามาเฮ็ด เป็นเมนูให้เบิ่งนั่นแหละครับ นี่ครับปลาตองกรายนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะ เอารูปขึ้นให้เบิ่งแล้วครับ ที่อ้ายเลาตึกได้ ประมาณ7กิโลครับปลาตองกรายครับ อันนี้เป็นพวกผักครับเนี่ย ผักรวมครับหอมผักชี อันนี้สะระแหน่เอามากินกับครับ กับ หอมแดงแช่น้ำไว้ครับเดี๋ยว เสียไป ล้างแล้วก็จะไปหั่นครับเนี่ย นี่นะครับเมนูวันนี้ครับ เดี๋ยวสิลาบปลาตองกรายครับ โอ้ได้หลายแห้งครับเนื้อขูดออกมาเนาะ นี่ครับ ก่อน เห็นก่อนซ้ำนี่นี่โอ้หลายเลยครับเนี่ย ผมก็ แต่ผมก็จะ ร่วนให้มันสุกแหละครับนี่ เหนียวตึงๆเลยครับโอ้โหแต่ผู้ยังนึงเพิ่นก็ ลาบเหนียวนะครับเนี่ย แต่ว่า พอมีเวลาเฮ็ดขนาดนั้นครับก็สิ ร่วนให้มันสุกแล้วก็ นี่นะครับปรุงแบบ เอาแบบ ง่ายๆครับแซ่บคือเก่าครับ นี่ ผัก เฮ็ดเนื้อปลาให้สุกกันครับ โอ้ หอนยังไงครับ นี่ ร่วนให้มันสุกเลยครับ บางคนเพิ่นก็ไปเฮ็ด ต้มปลาตองกายดีครับเฮ็ดเป็นแหนม ก็ เบิ่ง นี่ ประมาณนี้ครับนี่ ไปหลายครับแบ่งไปหน้านะครับ ไว้ไปให้เราเฮ็ดกินครับ เดี๋ยวยังได้แต่เบื้องตอนปรุงนะครับเฮ็ดให้มันสุกก่อน หอมแดงครับ หอมครับต้นหอมนี่ จะหั่นครับ ลาบปลาตองนะครับเด้อปลาตองกายมื้อนี้ เนื้อนุ่มๆครับ ลาบสุกครับ ผักชีใบเลื่อยครับหอมเปรย์ครับ เฉียบเพิ่มความหอมนี่ มะนาวครับ มะนาวมะนาว นี่ครับ ปลาตองกายครับ สุกแล้วครับเนี่ย เนื้อนุ่มๆครับ นุ่มมากเลยนี่ อ้ายกับพี่สะใภ้ให้มาครับพี่นั่งนะครับ เพิ่นให้มาครับ เครื่องปรุงครับ นี่เครื่อง พริกผง เกลือ ข้าวคั่วครับนี่ ขาดไม่ได้ครับ ผงนัวครับ ปลาร้านิดหน่อยแล้วผมจะปรุงเลยครับมันที่นี่ ใส่เกลือก่อนครับ ใส่นิดนึง เกลือ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว โอ้ พริกป่นครับ พริกผงนะครับ นี่ ผงนัว ใส่ไปแล้วครับ เจาะใส่หน่อยหนึ่งครับ ใส่นิดหน่อย มะนาว โอ้ ได้การเลยครับ เรียบร้อยครับใส่ผักครับ หอมแดง ใส่เข้าไป หอมผักชีครับใส่เข้าไปเลย ได้ทีแล้ว นี่ โอ้อ้ายให้มาอย่างหลายเลยครับ นี่เฮ็ดก้อนเดียวเลยครับเนี่ย ได้อย่างหลายเลย เป็นไงครับสีสัน นี่นะครับ ลาบปลาตองกายครับลาบซุกครับนี่ โอ้ หมอเลยครับเต็มหมอเลย ยังเหลืออีกด้วยครับเนื้อที่อายให้มาครับ ถ้าผม กะเอาไปให้หน้าน้ำมันเนาะ ว่าเฮ็ดกินกะ ก็จะกินบ่หมดนะครับไว้แต่เฮ็ดกินมื้อใหม่น้ำครับนี่ เรียบร้อยครับแล้วแต่เบิ่งตอน ตักใส่จงใส่จานนะครับเด้อนี่ เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็น ปลาทอดครับ กะ ให้มากันครับนี่ก็ทอดเรียบร้อยครับนี่แหละครับเมนูแรกครับ นี่ครับ ลาบปลาตองกายครับเนี่ย นี่ อันนี้จะเป็นผักแกมครับนี่ นี่นะครับที่เด็ด เมนูแรกนะครับเด้อ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันครับ นี่นะครับเมนูตอนแรงๆ จังได้ก็ฝากคลิปต่อๆไปนะครับเด้อ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ